สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะมารีวิวตัว ES สี่หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ก็คือตั้งแต่เราขายมาเนี่ยเราไม่เคยรีวิวแบบสตาร์ทหรือว่าแนะนำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ นะฮะ ก็เบื้องต้นก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ผสมจากข้างนอกแล้วใส่ลงไปนะครับ เบนซินสี่เอ้ยสองจังหวะนะครับ สี่สิบซีซี แบรนด์มาเท่นนะครับ นี่ของแท้นะครับ ประกันหนึ่งปีเต็มนะฮะ ราคาคนไทยนะฮะ หางนี่จะมีความยาว หนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะครับ กระบอกจะหนาขึ้นเป็น สอง มิล จะรองรับใบ สิบหก กับ สิบแปด ได้นิ่งกว่านะครับ ชุดสีจะหนาปึกเลยครับ สีเหลืองนะฮะ อี เอส จะเป็นสีเหลืองนะครับ แยกชัดเจนนะฮะ สีแดงก็จะเป็นลานดึงปกติ สีเหลืองจะเป็นลานดึงเบา ส่วนสีขาวจะเป็น V มีวาล์วสตาร์ทให้นะครับ จะแยกสีชัดเจนนะฮะ ส่วนมือเร่งเนี่ยนิ่มนะฮะ เป็นยางนิ่มนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็นี่นะครับ สะพานค่อนข้างยาวครับ สะพานยาวนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อแล้วแหละ แต่ว่ารีวิวให้หน่อยนะครับ สตาร์ทให้หน่อยนะครับ นี่วิธีการก็คือเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ พี่เจมเอาเลยฮะ งัดโช้คขึ้นก่อน งัดโช้คขึ้นก่อน อ่ะ ล็อกคันเร่ง อ่ะ นี่ล็อกคันเร่งนะฮะ เปิดสวิตช์ตำแหน่ง on ดึงออกออกออกก่อนนะครับ อ่ะ ดึงเลยอ่า ดับเครื่อง ดึงใหม่ฮะ อ่ะ เป็นลานเบานะฮะ น้ำหนัก แปด กิโลกรัม สังเกตไหมครับ เมื่อกี้น้องเขาขยับโช้คไปมาไปมาในจังหวะเดียวกันกับมืออีกข้างหนึ่งบีบคันเร่งไว้ เพราะว่าเวลาสตาร์ทครั้งแรกอ่ะ มันไม่สามารถกดคันเร่งทันทีทันใดได้เลย เพราะน้ำมันมันยังไม่เต็มคาร์บูเรเตอร์นั่นเองนะครับ เขาจึงขยับโช้คช่วยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงจนกระทั่งเอาลงแล้วมันแว้น แล้วค่อยใช้งานนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งวิธีฮะ วิธีหลายท่านบอกเลสพี่ข้างหนึ่งกำคันเร่งไม่ได้ ไม่ถนัด มันจะมีขาตั้งฮะ พี่เห็นไหมฮะ อ่ะ เจมส์สอดขา เหยียบขาตั้ง ยืนขึ้น อ่า อย่างนี้ก็ได้ เราจะยืนนะฮะ เหยียบขาตั้งไว้นะฮะ อ่า ข้างหนึ่งกำคันเร่งได้เลยนะฮะอ่ะ เหยียบปุ๊บ อ่ากำคันเร่งเห็นไหม อ่านี่เทคนิคสอดขาเหยียบขาตั้ง <laughs> อ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนของแถมเนี่ยสายสะพายจะเป็นบ่าคู่ครับ แล้วก็ใบมีดก็จะเป็นใบแท้ สิบสอง นิ้วนะฮะที่แถมให้ไปชุดเครื่องมือแล้วก็ กระบอกผสมน้ำมันนะครับ ที่จะให้ในชุดนะฮะ ประกัน หนึ่ง ปีเต็มเนี่ยก็คือเงื่อนไขก็คือ หนึ่ง ชิ้นส่วนที่ไม่ได้คุณภาพหรือการประกอบผิดพลาดจากโรงงานนะครับ เรารับประกันให้ท่านแน่นอนครับ หนึ่ง ปีเต็มเนี่ยเราดูแลเต็มที่ฮะ นะฮะสิ่งที่อยู่นอกเหนือการรับประกันได้แก่คือการไม่ผสมออโต้ลูปครับ หรือการเอาไปใช้งานที่มันผิดประเภทนั่นเองนะครับ แล้วก็เอ่ออะไรที่มีการสึกหรอหรือว่าเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานอันเนี้ยก็ไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันนะ เช่น ใบมีดผ้าคลัตช์หัวเทียน นะฮะ ที่มันมีการสึกหรอ หรือว่าเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะตัวนี้ต้องต้องเปลี่ยนเองตามปกตินั่นเองนะครับ อัตราส่วนผสมตัวนี้ก็เป็น ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ลิตร สี่สิบ ซีซีนะครับ เบนซิน หนึ่ง ลิตร แล้วก็ สองที สี่สิบ ซีซี ถ้าเกิดว่า เราจะตัดทั้งวันก็ควรจะเพิ่มออโต้ลูปขึ้นเข้มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ เสื้อเสื้อสูบตัวนี้เคลือบนิกาซิลมานะครับ อายุการใช้งานจะยาวนานกว่าเสื้อรุ่นอื่นเป็น สอง เท่า อ่า แกนเพลาโตขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องความทนทานนะครับ ตัวนี้นะ อ่า ใครที่ชื่นชอบนะครับ ตอนนี้ยังมีราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับ ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทรวมจัดส่ง อ่า เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ